นี่ค่ะพี่ป้านะคะわかったわかったわかったก็แสบงอแงไปอีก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 いいよいいよ走るいいよオッケー車ないだから大丈夫。わーお、魚いっぱいね。พี่ๆตัวใหญ่ๆน้ำก็ใสมากเลยนะ ใสจนเห็นเลยเนาะ
なあ、クラブ
ไป ไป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 ごめんねごめんねที่เก่าที่เดิมเรานะคะเขาเอ็นนะคะ ไปสวนนะคะโอเค
学校楽しい。
ค่ะ学校楽しいよかったね。よかったね。
お芋は？
え
お芋。
うん、オッケー。友達。เด็กบางคนก็จะอยู่จนถึงหกโมงเย็นนะคะพี่ๆเนาะเพราะโรงเรียนก็รับดูแลเด็กจนถึงหกโมงเย็นนะคะสำหรับพ่อแม่ที่ทำงานเนาะทำทำงานทั้งคู่นะคะ
もう学校も閉まったよ。
そうです
学校も close。
ค่ะใช่แล้วค่ะ
学校も close になってたよ。
はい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 โอ้ยเกือบตกลูก
うん、学校も閉めた。
閉めたよ
えー、でも。
ทำไมคะทำไมลูก
私さっき神様見てた。
はい。
神様のうち。
そうです。神様のうちね。
みなこ先生先行く。
そうですか。
神様のお家持ってきたよ。
あ、本当？あら、先生、誰先生？誰の先生かな？
みなこ先生。
ああ、そうですか。
คิดตัวไหนจะไหน
汚い。
น้องเป็นเด็กเรียบร้อยนะคะ
じゃあ。
ค่ะลูก โอ้ อย่าดึงสิลูก เทเดี๋ยวค่ะกลับต้องให้หนูแบกแน่นอนค่ะทรงอย่างนี้ ทุกครั้งนะทุกครั้งที่ไปสวนนะคะ นี่ดูเงาตัวเองดูเงาตัวเอง เล่นกับเงานะเล่นกับเงา โอ้ยท่าอะไรเนาะ เนี่ยกิกกี้ไม่เตะ พอละ โอ้ยหนูทำท่าอะไรลูก เล่นกับเงานะเล่นกับเงา อ่ะก็เมนเนี่ย
これ持ってくる。あ。
โอ้ย เจ็บหัวเข่าลูก <laughs> หนูก้มใครลูกหนูหลบใคร
ねえねえ、美味しいかに。
ไม่เอานะคะไม่เก็บก้อนหินนะลูก
えー、でもこれ。
ไม่ได้นะคะเพราะว่า
あー。
เราจะไม่ให้น้องเก็บ
ママがも欲しい。
เก็บพวกเศษไม้หรือหินหรือ พวก ก้อนดินนะกลับบ้านเราจะไม่ให้น้องทำอย่างนั้นนะคะ
さご。
เพราะถ้าถ้าคือยังไงถ้าทำทุกวันเด็กก็จะเก็บกลับบ้านทุกวันนะคะ
が、し、ち、はち。
กำลังฝึกกำลังทำได้อยู่เนาะ
猫ちゃん食べれないよ、これ。
สู้กินไม่ได้หรอก
うん。
เก็บไปให้ใครคะเนี่ย โอ้
あ、
โอ้หาอะไรเนาะ
もしかしてこれだな。あ、し。
ไม่ไปไหนลูกยังไม่ได้ไปไหนเลยก็รอหนูไงคะ รอหนูไงลูก <laughs> นั่นนั่นนั่นโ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 นอีเต้ อะไรล่ะ นะ ขาพันกันหมดแล้วลูก <laughs> กินอะไรถึงเลอะเนาะจะแสบ เจ็บขาไหมหรอก เดี๋ยวถ้าเล่นเหนื่อยนะคะ พี่ๆกลับบ้าน อุ้มหน่อยเดินไม่ไหวแล้วเหนื่อย ขนาดไหนเนี่ย
うん。
みーちゃん、パン買うか？
な、
パン買いますか？
何？
うん、あと魚食べるじゃん。ミキお店。
うん、
ซื้อขนมปังเอาให้ปลาลูก
なな。
มิกกี้จะได้ลงน้ำไงคะ หนูจะได้ลงน้ำเล่นเล่นเอาอาหารให้ปลาไงลูก โอเคไหมคะ เข้าใจใช่ไหม
うん。
น้องเข้าใจนะ ภาษาไทยภาษาเหนือน้องเข้าใจนะคะ แต่น้องตอบเป็น ภาษาบางครั้งน้องจะตอบเป็นภาษาไทยกับภาษาเหนือไม่ค่อยได้นะ นอกจากที่วันไหนน้องอยาก เลียนแบบนะเลียนแบบคำพูดนะคะ ก็จะ รีบฝึกสอนเนาะ
車。
ไม่เป็นไรค่ะกิกิช่วยดูเด็กกระดาษได้จุ๊บย
うんうんうん。
นะ <laughs> อะไรอ้อนอะไรอะ
大きい子、うん。
วาคาตาเข้าใจแล้วค่ะ ไปซื้อขนมปังนะคะ มิกกี้ล่ะคะอยากได้อะไรไหม มิกกี้วะ何欲しい？ミキいらないね。
ブック。
僕まだ <laughs> ซื้อไปหนูไม่เล่นนะลูก
ブック。
バッグ
ブック。
僕
うん。
ちょっと見てね。
ブック。
ไป行く行く行く。
ブック、ブック、持ってくる。